วัสดีครับพี่น้องภาคดึกครับคุณพ่อมาคุมซ้อมเองเลยนะครับ
ไอ้คนเป็นแต่ตั้งเจ้าก่อนนะ
หัวได้เวลาไปตกหัวนี่นะ
หัวยุดหัวซะก่อนหัวสอนซ้อนซะก่อน
ไปที่สอบตกลงหัว
เอาเชิญมาลูก
ละเป็นจังไดแม่ขอเว้า อย่าไปซาดอกคำพอ
ว่าจังซั่น
อย่าไปซาพอเจ้าเด้อนาง ปลัดข้าวีผู้ลูกหล่อ
มาหัวคือ
สะอุสะอุย
โอ้ยข้าอยากได้ลูกเขยเนาะเฒ่าเลยเนาะ
เนี่ย
ปลัดข้าวีผู้ลูกหล่อ แม่นี่คิดอยากได้เป็นเคยใบดังกันเดน้อง
สอนลูกนะพี่ว่าสอนลูก
ห่วยเจ้าน่ะอยู่ซื่อๆรถเจ้าจะปากจะเบานะ
วันนี้คุณพ่อมาคุมซ้อมรำเองพี่น้องครับผมวันนี้รอบดึกนะครับ
และอีดวงจันทร์ มันมาญาติดอกจริงเอา แม่ต้องเอาเราขึ้นมาเฮ็ดลูกเคยไทเฮือนนี้
โสพินางดีใจล้น มีความหวังในหนทาง
เอาไปเลยลูกเอาไปเลย
โสพิตายิ้มเปิยเปิย ในคำเบา
บอกลูกเขาแดง
แม่อีนาง โอ้ยเด้ น้องโอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 นั่นละนา นั่นละนา จังสี่เลย จังสิเอิญว่าแม่ของโสพิตา แม่ผู้หาความสุขให้ลูกสาวได้แท้
แม่ละลูกหลานเอ้ยถึงใจแม่คักไป
เอาแล้วเอาแล้ว แม่กับลูกพากันคิดทางผิดคอยบ่มีความคิดย้อนปวดหัวน้ำเจ้า คันจะเฮ็ดอหย่างกับพากันเฮ็ดโลดแล้วอย่ามาหาว่าข่อยบ่เตือนกันแล้วกัน
ไปไป
นั่น
ไปไปไปโลด
ไปเซล เจ้าคิดดีระบอสองแม่ลูกคู่นี้ละสิได้แย่งผัวเขาเจ้าคิดดีระบอแม่
อ้าวมึงเป็นผู้ใดเลยมึงจะสิมาบ้านว่าให้กูจังสิฮะ
มันเป็นขี้ขาด
ปลัดอำเภอเป็นคนของประชาชนแม่นบ่
นี่
เออคันว่าแม่น ในเมื่อโสภิตาเป็นประชาชนก็ต้องมีสิทธิ์ได้ปลัดข้าวีคือกันมึงอยู่ซื่อๆหรอกนะ
อยู่ซื่อๆหรอลูก
เออเอาความมึงว่าโลดสนะ
โสภิตาลูกหลาน
จ๋าแม่
มีวิธีใดที่เอาปลัดข้าวีมาเป็นลูกเขยแม่จัดไปเลยแม่เต็มที่ลูกหลาน
กษัตริย์ ขันโซพี่ตาเสี่ยวพี่ปลัดข้าวีคุณลูกหล่อนี่มาเป็นผัวกับว่าผิดเนาะแม่เนาะ
ผิดลูกหลานสบายใจเลยแม่จัดให้เต็มที่
ถามพี่ปลัดข้าวีเป็นผัว
จะเป็นเขาทางครับ
ขอโทษเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้านายดอกมันมา หน้าที่นางโสพินหาบ่ดีอย่าสั่งน้อง บทเจ้าของบทเที่ยวหาวเป็นเรื่องเล่านิทานแต่ง เป็นแค่บทแสด ให้แฟนๆพอได้ลุ้น จนลืมแจจนลืมแจ งมวนบ่เศร้า โอ้ยแน่นอ โอ้ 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 นั่นละนา นั่นละนา
โสภิตา จ๋าแม่ บัดเอิ้นแม่เอิ้นจ๋าแม่ คือจริตเนี่ยมันขาดเลยลูกนะอย่าสับอย่าหยุดไปเลยคำไหนที่มันที่เป็น มันดัดจริตเนี่ยคือ ฉันน่ะ ไล่ แม่เอิ้นโสภิตาจ๋าแม่ สุดๆไปเลยอ่ะ คือเขากับเบิ่งละครเนี่ยเนาะ มันคนเบิ่งแล้วมันได้อารมณ์ คือจังก่อนลำเมื่อกี้นี่มันสับขึ้นสับลงมันจะมี อรรถรสกับการเบิ่ง การชมนะกับบ่ยากดอกซ้ำนี่กับเป็นแนวทางที่ดูแล้ว นะเอาไปคงสองฉากต่อไป